เมื่อกี้เลยจริงก็ได้
เห็นแล้วเห็นตีไฟเลี้ยวแล้วก็เลยไปเฉยเลย
ขับเพลินอ้าวไหนวะ
โอเคมา อุ้ยมิติ
เจอแค่ วนซ้ายตลอด
อ่ะครับได้ โอ้
ส่งได้ส่งได้
มิติรถก็บอกอยู่นะ
ก๊อฟจะหารถเล็กสักคันไงจัด
เออ ไม่น่าเชื่อว่านี่คือเครื่อง300 balance โคตรดีเลย
เออ
จุด CG เขาต่ำ
อืม
บอกเขาดีไซน์มา
เป็นหนึ่งสูบ300 torque ดีโอเคเหมือนกัน
ต้องลองต้องลอง อ้าว
ว่ามันพอใช้งาน ในเมืองสบายโดยที่เราเปิดคันเร่งแล้วเรายังไม่ต้อง ระวัง
เฮ้ยหน้าจอ TFT เล็ก
แต่ว่าอันนี้จอเนี่ยผมแจ้งก่อนคือมันอุบัติเหตุตอนเขาขนส่ง มันเลยแบบเป็นเหลือแบบนี้จริงๆมันจะ
อ๋อ
อ๋อ
สว่างชัดเลย
เออก็ว่าอยู่เห็นมีรอยแตก โอเคเดี๋ยวผมไปลอง test ดูก่อน
รถคันเดียว
โอ้ไม่ชินเลยจะตบเกียร์ตลอด <laughs> โอ้โคตรเท่เลยโคตรเล็กเลยอะ เหมือนกับขี่ฟีอาโน่อยู่เลย โอ้ย เอาเรื่องอ่ะอ๋อมันจะมีช่วงห้อยอยู่ โอ้แต่เครื่องสามเอ้ยมันโคตรเบาเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้เบรกเขาโคตรแน่นอ่ะ เขาบอกว่า วนซ้ายตลอดนะครับ โอ้ย โอ้ยโอ้โห แรงโคตรแรงเลยเฮีย โอ้ยโคตรเท่อะ รถแบบวิถีไม่โคตรเบายังกับเอาเก้าอี้มานั่งอะ อย่างว่านะเรา เรียกว่าอะไรอะ เราขี่ BigBike นะเราจะไม่มีมุมมองอะไรแบบนี้ กระจกนี่อันเบิ่มทุ่มนะ เขาบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายตลอด มันจะหลงอีกไหมเนี่ย เฮ้ย ถือว่าตึงมืออยู่นะ เห็นคันเล็กๆก็ไม่ค่อยได้ <laughs> เพราะว่าตัว Forza กับXMAX มันคันใหญ่ไงแต่ตัวนี้ก็คือมันเล็กเลยอ่ะ โหเรียก italjet นี่ก็คือแบบเหมือนชื่อยานอวกาศอ่ะ เฮ้ยเท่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  เสียดายนะหน้าจอเขามีเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยมาเลยดูไม่ค่อยชัด แต่เมื่อกี้ที่อัดมาก็ โอเคอยู่นี่เขาจะเลี้ยวยังไงวะเนี่ย หมดปอกครับ โอ้ย ได้ โคตรแรงบอกเลย จะแซงโอ้ย โคตรฟินอะ รถสกูตเตอร์แบบที่ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ ผมถือว่าได้อยู่นะ โหนี่ถ้ามีท่อสักใบนี่มันโคตรเด็ดแหละ ล้อเป็นโปรอาร์มด้วยนะประเด็นอะ เฮ้ย ต้องเก็บเอาไปคิดรถคันที่สองนะ รถแม่งโคตรเบาแล้วเครื่อง300 ซีซีอ่ะ เฮ้ยแต่มันเท่จริง มีวิงฟอร์ด้วยครับน้องๆโอ้ นี่คือก็คือขับขี่ถนนแบบถนนจริงๆ นะครับ ตีนผมนี่จะเหยียบเบรกตลอดนะ <laughs> เดี๋ยวนะเลี้ยวซ้ายซ้ายไหนวะ ไม่ใช่พารถเขาไปหลงโอ้น้ำมันเหลือขีดนึงอ่ะ มันคือขีดนึงใช่ไหม โอ้แต่แบบ ไอ ตัว balance รถแม่งเขาทำดีมากเลย มาวะมาวะมาวะ300วะ ฟอร์ซ่าวะโซฟอร์ซ่าวะ มาเป้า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 300เหมือนกันนะเว้ย แต่ว่าให้เขาไปก่อนโอ้ เออ อ่ะทีนี้แหละเลี้ยวซ้ายไหนอ่ะ เออว่าเลี้ยวซ้ายไหนวะเนี่ย โอ้ ว่าแล้วว่าหลง <laughs> บ้าบอจริง ก็คือทางเข้าอยู่ข้างหน้านะก็คือเมื่อกี้ จอดแม่งหลง ไงล่ะ พอไม่ได้ โอ้ย แรงจริง <laughs> เรียบร้อยครับมา test ทีเดียวก็หลงเลยนะไม่ได้ test top speed เลยอะเสียดาย เดี๋ยวหาดูก่อนเดี๋ยวแม่งเลยอีก เมื่อกี้พี่ท็อปแม่งเลยไปแล้ว <laughs>
เดี๋ยวผมแนะนำถ้าจะรีวิวรถนะครับผมไปสนามด้านหลังบรรยากาศแบบนี้หน่อย ลองไปข้างหลัง
ได้
เลยครับลองเข้าข้างหลังเลยฮะ
โอ้ my god มาแล้วครับ เอนดูโรครับเอนดูโร โอ้ขอบคุณครับ อ๋อ กดปิดนะครับโอ้โอ้เจ๋อ โอ้เท่เท่เท่ อันนี้ก็คือเป็นตัว Interjet นะครับ300 cc ที่มีรูปร่าง ค่อนข้างที่จะ ล้ำกว่าค่ายอื่นๆนะครับ ช่วงรอบต้นรอบ กลางก็ได้หมดนี่ถ้าเปลี่ยนท่อสักใบนะ มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ส่วนเบรกของเขานี่ถือได้ว่า หนึบกว่าค่ายอื่นๆนะครับเพราะว่าน้องตัวเขาเล็ก และสิ่งที่ได้ตัวล้อหน้าก็คือน้องจะได้โปรอาร์มนะครับโอ้โหหล่อๆเท่ๆแล้วก็มีวิงฟอร์ส ให้นิดนึงนะครับโอ้ น้องเขาค่อนข้างที่จะหล่อนะครับ แล้วก็ฝนก็จะตกแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอถอดหมวกรีวิวอีกสักหน่อย
ตีนขมับแม่ง